ลองดูนะรัฐบาลหนุ่มๆมั่งเราเคยหนุ่มกันมาหนุ่มสาวกันแล้วทั้งนั้นนะ นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ลองเปิดโอกาสนะ โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วและแรงอย่าให้ฝันของประชาชนต้องมาลายหายไปเมื่อประชาชนหวังว่าจะได้รัฐบาลที่มาเปลี่ยนแปลงประเทศถ้าวันนี้เป็นพรรคประชาธิปัตย์ล่ะหรือเป็นพรรคภูมิใจไทย
หรือชาติไทยพัฒนา
ได้อันดับหนึ่งแล้วมาเจอเสียงต้องไปขอโหวตในรัฐสภาเนี่ยผมก็จะต้องพูดอย่างนี้ให้กับพรรคภูมิใจไทยเหมือนกันหรือถ้าเป็นประชาธิปัตย์ของผมผมก็ต้องพูดให้ประชาธิปัตย์ผมก็ต้องไปขอโหวตให้ประชาธิปัตย์หน่อยนะเพราะเราได้เสียงข้างมากได้พรรคอันดับหนึ่งของประชาชนถูกไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักประชาธิปไตยมันต้องไม่เลือกว่าตัวเราตัวเขามันเป็นเรื่องของเราเมื่อเป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
แนะนำไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการ ถอยไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ
จะต้องพึ่งพาตัวเอง นอกจากเรียกร้องคนอื่นก็ต้องพึ่งพาตัวเองอะไรที่เป็นปมที่เขาพูดมาชัดเจนว่า เขาจะไม่โหวตเพราะหนึ่ง สอง สาม
ครับ
และสามารถทำได้
ครับ
ก็ควรทำ
ครับ
ให้คำนึงเป้าหมายใหญ่ที่สุด คือการอย่าให้ฝันของประชาชน ต้องมาลายหายไป เมื่อประชาชนหวังว่าจะได้รัฐบาลที่มาเปลี่ยนแปลงประเทศ ก็ต้องเอาเรื่องใหญ่ๆไว้ก่อน
ครับ
เรื่องปลีกย่อยที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคก็ต้องลดไป ในส่วนพรรคการเมือง ก็ต้องอธิบายนะครับว่า ถ้าใน ในระบบของการลงมติโดย พรรคการเมืองเนี่ย จะต้องทำความเข้าใจว่า ในการลงมติหลายคนบอกว่า เอาถ้าเกิดว่า ว่าที่ฝ่ายค้านไปยกมือให้กับนายกรัฐมนตรีจากเสียงข้างมาก ฝ่ายค้านจะต้องรับผิดชอบ แล้วถ้าเกิดวันข้างหน้านายกรัฐมนตรีเกิดทำอะไรผิดพลาดจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วเราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ไง อันนี้ก็เป็นปมที่เขาแย้งออกมาผมก็บอกว่ามันไม่ใช่
อืม
ต้องเข้าใจตรงนี้ว่า ในระบบเสียงข้างมากข้างน้อยมันอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร
อืม
แต่การโหวตนายกรัฐมนตรีมันโหวตในฐานะสมาชิกรัฐสภามันคนละสภากัน
อืม
เพราะฉะนั้นพวกที่มาจากการเลือกตั้ง ก็ต้องช่วย ในการที่จะให้เสียงของประชาชนนั้นบรรลุเป้าหมายที่เขาแสดงเจตจำนงให้กับพรรคใดกลุ่มใดได้เสียงข้างมาก และประการที่สองก็คือว่า ถ้าวันนี้เป็นพรรคประชาธิปัตย์ล่ะ หรือเป็นพรรคภูมิใจไทย
หรือชาติไทยพัฒนา
ได้อันดับหนึ่ง แล้วมาเจอเสียงต้องไปขอโหวตในรัฐสภาเนี่ย
อืม
ผมก็จะต้องพูดอย่างนี้ให้กับพรรคภูมิใจไทยเหมือนกัน
ครับ
หรือถ้าเป็นประชาธิปัตย์ของผมผมก็ต้องพูดให้ประชาธิปัตย์ ผมก็ต้องไปขอพี่มนเทียนโหวตให้ประชาธิปัตย์หน่อยนะ เพราะเราได้เสียงข้างมากได้พรรคอันดับหนึ่งของประชาชนถูกไหม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักประชาธิปไตยมันต้องไม่เลือก ว่าตัวเราตัวเขา
ครับ
มันเป็นเรื่องของเราเมื่อเป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะ หลักคิดเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องอธิบายด้วยเหตุด้วยผลผมยังเคยแนะนำตอนที่ไปออกรายการกับคุณพริษฐ์เนี่ย บอกว่าสิ่งหนึ่งในตอนนั้นหลังชนะตั้งได้แค่ไม่กี่วันน่ะ ก็พูดเรื่องนี้แหละผมก็แสดงจุดยืนแบบนี้แต่สิ่งที่ผมแนะนำคือ ใช้การทูตนำการเมืองมั่ง ถ้าเรา กล่าวหาโจมตี มีบางคนเท่านั้นนะครับหรือบางทีก็สมาชิกอ่ะ นะ ก็มีกันทุกพรรคอ่ะที่ประเภท แรงๆนะสมาชิกผมก็มีบางคนถึงกับจะขับรถถังออกมาเลย ก็ไปกันใหญ่แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่บางทีเราไม่รู้ว่าใครจะพูดบ้างไง
ครับ
นะ บางทีก็มีอาจารย์บางคนก็อยากไปรับใช้เผด็จการก็เอออหอหมกเชียร์อุตลุด
อืม
ไม่ใช่อาจารย์ปริญญานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้ บางครั้งมันต้องมีศิลปะ ในการบริหารการเมือง เราจะตรงไปตรงมาแล้วก็คิดว่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมันไม่ใช่เสมอไป
ครับ
การที่จะได้รับการโหวต มันเห็นอยู่แล้วว่าหนึ่งต้องได้เสียงจากสว
ครับ
สองต้องได้รับเสียงจากสส แต่เสียงจากสสเนี่ย ท่านก็ต้องใช้ความพยายามอธิบายให้ได้เพื่อให้มีเสียงจากประชาธิปัตย์เสียงจากภูมิใจไทยเสียงจากพลังประชารัฐนะ รวมไทยสร้างชาติไม่ต้องพูดถึงคงไม่เอานะครับ
ครับ
และพรรคอื่นๆพรรคชาติไทยพัฒนาเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ขอมาสามสี่ห้าเสียง ในที่สุดเชื่อเถอะครับมีความเป็นไปได้ที่พรรค บางพรรคจะให้เป็นฟรีโหวตครับ
อืม
ฟรีโหวตเพราะอะไรเพราะเป็นเอกสิทธิ์ของสส แต่เป็นการลงมติในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ครับ
มันเหนือกว่าความเป็นสสไงมันก้าวพ้น การเป็นพรรคถ้าพรรคการเมืองสามสี่พรรคบางพรรคบอกว่าให้ฟรีโหวตเหมือนอย่างที่อาจารย์ปริญญาเสนอว่า ถ้าท่านหัวหน้าพรรค พลเอกประวิตรประกาศในพลังประชารัฐฟรีโหวต
อืม
ภูมิใจไทยบอกเอาฟรีโหวตเพราะฟรีโหวตมาแล้วนี่เลือกประธานสภา
ครับ
ขอฟรีโหวตนายกได้ไหม แต่ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องร่วมรัฐบาล
ครับ
เพราะอันนี้มันเกินการโหวตในรัฐสภา
อืม
ส่วนการเจรจาทางการเมืองจะมีเสียงมากน้อยผมก็เห็นด้วยกับ ท่านอาจารย์ปริญญานะว่า สามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย ถือว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่มีเสถียรภาพมากพอละ ถ้ามากจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภา นะดังนั้นก็พอเพียง ก็ก็ตรงนี้ครับก็อยากจะแนะนำนะว่ามันมีทางออกแต่ทุกอย่างเนี่ยขอให้เข้าใจโลกความเป็นจริงทางการเมือง
ครับ ครับ
ว่าถ้าเราต้องการเสียงสนับสนุนจากเขาเนี่ยจะต้องหาวิธี
คุยด้วยเหตุด้วยผลบนหลักการ
ด้วยเหตุด้วยผลนะใช้การทูตนำการเมือง
ครับ
นะแล้วก็ไปในฐานะที่ ให้เขามองเห็นถึงถึงถึง อนาคตของประเทศนะว่าเราจะต้องเดินไปข้างหน้าตามครรลองประชาธิปไตย ก็คิดว่า อยากให้ราบรื่นและรวดเร็วนะการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งนี้
ครับ
แล้วก็อยากฝากไปถึงสวทุกท่านนะ ว่าตอนนี้เจ้าของอำนาจตัวจริงเขาบอกว่าเขาต้องการแบบนี้ เราเป็นแค่ผู้แทนนะเป็นตัวแทนเนี่ย เราก็จะต้องปฏิบัติตามนะอย่างที่พี่มนเทียนพูดนั่นเป็นหลักที่ถูกที่สุดแล้ว
ผมนี่น่าจะยากเพราะผมโหวตแพ้มาตลอด
แต่คราวนี้เนี่ย
มีความหวังมีความ
คราวนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ back up สวอยู่คืออะไร คือเสียงของประชาชนนะ
อืม
ยี่สิบห้าล้านเสียงเป็นอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
นะนี่คือเสียงที่ back up ไง
อืม
ในการทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนที่จะยกมือ ถ้าไม่มีการ back up ตรงนี้ท่านโหวตไปเหมือนกับท่านเนี่ยท่านก็แพ้ตลอด
อืม
แต่วันนี้ท่านยืนหยัดตรงนี้แล้วถ้าหากว่ามีสวหลายคนที่ เข้าใจเหตุเข้าใจผลตรงนี้แล้วเนี่ยหรือแม้แต่สสบางคนเนี่ยผมเชื่อว่า เสียงได้มากขึ้น นะ ลองดูนะรัฐบาลหนุ่มๆมั่ง เราเคยหนุ่มกันมาหนุ่มสาวกันแล้วทั้งนั้นเนี่ย นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ลองเปิดโอกาสนะ โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วและแรง
ครับ
ดังนั้นเราก็ลองดูนะฮะยังไงการเป็นรัฐบาลผสมไม่สามารถทำให้คุณขับรถได้เร็วนักหรอก
ครับ
ไม่ใช่ว่าก้าวไกลอยากจะทำอะไรก็ทำได้
อืม
การเป็นรัฐบาลผสมเวปัดมีประสบการณ์เยอะครับ เป็นแกนก็เป็น
ครับ
เรามีอยู่สิบนโยบาย เพื่อนให้แค่สี่นโยบายไอ้ที่พูดมาอีกหกนโยบายเนี่ยเป็นใบ้เลยนะเวลาคนถามเอ้าแล้วไง ไอ้ที่พูดไว้อีกหกเรื่อง บอกมันไม่รู้ทำไงอะ
อืม
เป็นเรื่องหน้าที่ของแต่ละพรรคถูกไหม
ครับ
เพราะมันไม่มีพรรคไหนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าไอ้ความกลัวที่จะ เกิด การนำประเทศไปเข้าเข้าพงเข้าป่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอก
อืมอืม
นะโดยเฉพาะกฎหมายยังมีสวที่คอยกลั่นกรองใช่ไหมครับ ยังมีพรรคฝ่ายค้านที่คอยกลั่นกรอง เพราะว่า แล้วไปปัดนี่เวลาเป็นฝ่ายค้านนี่ผมบอกได้เลยว่า ตัวตึงเลยนะ
ครับ
เป็นตัวตึงนะแล้วถ้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย โหวตให้กับพรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่งแล้วก็รวมเสียงได้มากเป็นอันดับหนึ่งในสภาเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์จะได้ศรัทธาของประชาชน
ครับอืมอืม
สองก็คือประกาศชัดเจนเลยว่าไม่มีเงื่อนไข
ครับ
โหวตครั้งนี้โหวตเพื่อประชาชนโหวตเพื่อประชาธิปไตยเท่านั้น
ครับ โอ้
ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะและพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็จะตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ผมว่าเนี่ยเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วที่พรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ
ครับโอเคครับครับเชิญท่านอาจารย์ปริญญาครับประชาชนรอคอยถึงวันที่สิบสามธัน